เรา เอ บี ซี เลย
อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ อรุณสวัสดิ์ช่วงเช้าๆอะไร กินข้าวไปวะเนาะ อ่ะวันนี้มาดูทีมงานโทหนึ่ง กินข้าวนะ
เอฟซีไปกินข้าวกับเหลาครับ
ผมไม่ติ๊กโลนมึงเลย เจ้าบันไฟมอง
ครับสวัสดีครับ
พี่มึงเจาะลึกเออเปิดเจาะเปิดทางก่อน
ทีมงานกำลังกินข้าว
เจาะลึกก็ไปตรงเราอ่ะตัวมันตึ๊
เดี๋ยวไปดูกับข้าวหน่อยมีอะไร
น้ำแข็งแล้ว
วันนี้มาครบทีมนะสี่คัน ห้าคันเนาะ
นุ่มจอกตัวไหน
อร่อยไหม
ไม่ไม่เจาะใต้โคลน
ว่ามอสนี่ปากแดงดิ
อืมไม่วาง ไม่วาง
อยู่บ้านอะไรวะเฮ้ย
อาจจะลองรถไหนเออแต่ก็เจาะก็ต้องแต่ว่าเราเปิดไปทางน้ำได้
อยู่บ้านรายวันต้องปากแดงป่ะ
เดี๋ยวก็แห้งทางน้ำมันแข็งถึงดินแข็งแล้วเดี๋ยวนิดเดียวเนาะแค่ขูดออกก็ได้แล้ว
น้ำมันแข็งแล้วเด็ก
โอ้
ปลาทูเค็ม
ปลาทูทรงเครื่อง
มาอยู่ในเซิร์ฟตัวอย่างไม่มันจับไหม
จากก็ไปจากบ้านเป็กไงแป๊บเดียว อืมไปแค่แป๊บเดียว
อ้าว โอ้กินน้ำนึกว่าอิ่มแล้ว
ไม่แบบผมอยากให้เปิด เป็นทางรถเราจากนู่นมา แค่ด้านหลัง
วันนี้รถนี้ติดจะนั่งดูอย่างเดียวไม่ดันออก
นู่ปลาเฮ้ยอ่ะ
โอ
อะไรมาเกี่ยว้ดิ
เธอบาปเนี่ยเนาะ นอนในเนาะ
ถ้าแต่ว่า ดินที่จะเปิดด้านออก มันประมาณหลายเที่ยวประมาณสามสิบรถ
ก็ตัดแต่รถเลย
ต้องไปหาที่เท
นั่นแหละเทเป็นมุมเดียวมุมมุมเดียวจุดดินเปียกเทแค่จุดจุดเดียว
กองก่อน
ไม่ต้องดูว่าต้องรถเที่ยวเนี่ยไปถอยไปดูก่อนว่าตรงไหนมันถอย
เออแต่ตอนแรกเริ่มเอาแห้งไปก่อนก็ได้
อืม
ให้ไปทำตรงไหนที่มันทำทางให้มันได้เดินได้
ปูอะ
สักสามสิบเที่ยว
เอามุมนู่นก็ได้
แล้วค่อยไปเอา
วันนี้
แล้วค่อย
มุมนู่นก็ถอยถึงไง
ล้วงไอ้ดิน
ปกตินะไม่ค่อยร้อน
ไอ้มุมต้นไม้ใหญ่
ที่ฝั่งสนามก็ได้เลย
เดี๋ยว
ต้องให้เทเป็นตัวเอล
ปากสนามทางนู้นเอาไว้ให้ดินแห้งเลยมันจะได้เข้าเพราะมันเข้าไปลึกเข้าไปเหยียบดินลึกอ่ะ
สนามไหน
ฝั่ง
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
เป็นตัวเอลอ่ะฝั่งสนามกีฬาน่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ตัวเอล
โอ้นี่อุ่นๆเนาะ
ไม่แต่พูดถึงไอ้ฝั่งนู้นอ่ะมันต้องเข้าไปดินเหยียบดินไปไงตัวต้องใช้ดินแห้ง
โดนไปเอาต่อยนะ
มันจะเข้าไปได้
อะไร ก็ขอสัมผัสหน่อยวะ
ไอ้ไอ้เดินไปเนี่ยเอาไอ้ไอ้เปียกๆนี่ไปได้ดิ
เผื่อเป็นไข้เนาะเอออันนี้ตัวนี้อุ่นๆวะ
ต้องเอาแห้งกับ
เออยิงโอเคอยู่
ไม่เดี๋ยวพี่จับพี่ตาม
ฮะ
มันก็เหมือนวัดแล้วตัดลงตัดลงตัดลงไว้ทำเนินๆพอโดนแดดหน่อยมันก็ตัดไปได้
ไหน เอออันนี้อุ่นวะอันนี้ตัวเย็นคนเดียววะ
จะต้องโดนแดด
นู่นน่ะแปลกนั่นน่ะ เย็นจะเยือกเลยไหม
นี่จนแดงอ่ะ
อืมแต่เย็นจะเยือกจริงๆอ่ะ นะสัมผัสหมอตาหน่อยสิ
ให้ทอดปลานี่มา
ให้ไม่อยาก
ว่านี่ตัวเย็นเหมือนกัน
กับตัวร้อนกับปวดขี้เลยเนาะ
เออ
ไม่ได้กินนานแล้ว
โอ้
เลยให้มันยาว
ตัวเย็นนะ นี่ตัวร้อนนะอุ่นๆนะ
กินข้าวพูดเรื่องที่
อ๋อ พูดเรื่องที่พูดเรื่องรถกันไงรถลูกส้วม รถส้วมคว่ำ
บ่อยาน้องชาย บ่อยา
โอ้ยาหน้ารถนี่หนู
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้จอกกระลื่นแล้วแล้วยูจอกลื่น
อืมโจ้โจ้งึกเลย
เราเยอะไหม
กินข้าวทุกคนนะฮะ
แบบแบบว่าไอ้ไงไม่ทันอ่ะรู้หลกละรู้
เดี๋ยวให้ทีมงานเขากินข้าวก่อนฮะ
รู้หลกละ
ฮีนี่ ตั้งแต่ว่าฮีนี่ ล้างอะไรตรงนี้ มันไหลเปื้อนล้อ
ทีนี้เอามือมือขึ้นหมดเลย แต่มากี่วัน เรา แต่มันคือแต่นี้
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาถ่ายคลิปแล้วครับผม
ใช่ไหม ก็บอกรถขึ้นช้าลงเร็วขึ้นช้าลงเร็วไม่ใช่จะมาขับรถนี้
ไม่ก็คุยกับเท่าแก่
อ๋อ
คุยรถ มัน
คุยรายละเอียดเฉยๆ
นั่นแหละอะไร
เฮ้ไม่ใช่จะมาช่วยขับนี่ เฮ
เดี๋ยวก็ control มีสองขับสองคนได้ยังไง
ก็ เดี๋ยวตัวแกเขาก็มีธุระ ใช่ไหมพี่ชายวันนี้พี่ชายมาช่วยขับเนาะ
นิดน้อย
นิดหน่อยทั้งวันนะวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคอยดูคอยติดตามนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นายชายแกขับแบบ ตักแบบมาให้มีดินติดกระบะนะ แกจะขับแบบเอาโรยดินแห้งไปก่อน แล้วก็โรยดินเปียก
คือคือจะเอาดินเปียกใส่ก่อนแล้วก็เอาดินแห้งใส่ข้างบน
แต่บางครั้งแกก็ใส่ดินโคลนก็คือโคลนเลยนะเพราะว่าหนึ่งมันลื่นเนาะ
<laughs>
มันลื่นไงทำให้มันลื่น เดี๋ยวเราติดตามชมฮะวันนี้เจอกับพี่ชายนะขับรถ
ยักษ์เขียว
วันสองวันกับเจ้ายักษ์เขียว ของทีมงานโทหนึ่ง จานชูไปไหนเนาะ ยัง
จันชูเจ็บไหล่ยังไม่หายมั้ง
ยังไม่หาย
โอ้ตกกระแทกเนาะผมเคยตกที่หนึ่งแล้ว ตกกระแทก ผมจะลงรถต้องระวังอ่ะลงแบบต้องระวัง
มันลื่น อุบัติเหตุนะ
คือหนึ่งอ่ะคือหัวน่ะโอ้ยฟาดกระแทกบ่อย ลื่นปุ๊บกับหัวฟาดแทกเลยปี้เลย
อันตราย
อันตรายไม่เลย
ต้องระวัง
อืม
ป่ะเดี๋ยววันนี้ รอติดตามฮะ
เอาคุยกับฟัง
ไม่ใช่ฝรั่งนะนี่
ใช่
ไม่ใช่ Hello how are you
Okay.
Oh you come from
Water, mate.
you come from
No rain, no.
Norway โอ้
No rain, finish.
อืมโอเค อะไรอะไร
I finish, I don't know.
อ๋อ you can speak Thai
No.
No
Nobody teach me.
อืม
ปีกัมพูเชีย
I only come here twelve years.
โอ้ in Thailand
Yeah.
โอ้ long time
Long time.
เยอะ <laughs> ไอ้งงไอ้งง พี่ก็งงพูดไม่เป็น
Long, long time.
นิดจบ สูงเนาะพอตะคุยรู้เรื่องอยู่
หืม มันร่าดิ มัวดิ
พูดเขาปริญญาตรีหนู
เฮ้ย
นั่นแหละ
ไปเดี๋ยว
ปริญญาตรีเกือบจะจบปริญญาโทแต่ขาดอีกนิดหนึ่งคือไม่ไปสอบ
เดี๋ยวคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ฮะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ